อ่ะสำหรับลาวพัฒนานะครับวันศุกร์ก็มาตามกันต่อสำหรับงวดที่แล้วต้องบอกว่าน่าผิดหวังอย่างมากนะครับ อืมแปดสี่เก้าสี่ไม่มานะครับมาสี่สามเนาะ อ๋อผมก็ชอบสี่นะรอบที่แล้วแต่ไม่ได้จับเป็นสายเหนื่อยนะครับดูสี่มีทุกสี่เลยสี่เก้าสี่ สี่แปดสี่ เนี่ยมันมา อะไรนะห้าสี่สามนะครับเนี่ย สี่อ่ะผมมีทุกตัวนะผมชอบอ่ะไม่ได้จับรูดสี่นะครับ โอเคเนาะเสียดายมากไม่ได้จับ จากสูตรนี้เนาะมันมาทั้งห้าทั้งสี่เออ ไปเลือกแปดเก้าก็เลยหลุดไปนะครับ สูตรสี่ทิศจับก็หลุดเนาะไม่มีไม่มีศูนย์ห้าไม่มีสี่สามนะครับ เนี่ยผมชอบนะรอบที่แล้วเนี่ยสองตัวผมเน้นตัวเนี้ยแปดสี่เก้าสี่ คิดว่าจะมานะครับมีทุกสี่เลยบน สี่มีทุกหลัก ไม่มาเนาะก็เป็นชุดเด่นหลักร้อยมันมาที่ บนเลยคือสี่สาม แปดหนึ่งสี่สามเนี่ยมาชุดนี้เลย ไปบนนะครับส่วนเด่นพุธหกเจ็ดแปดนี่หลุดนะครับ เด่นบนผมเข้าที่เลขสี่นะครับ เด่นบนสี่ สี่สามห้าสี่สามนะเรียงเรียงจากหลังไปหน้านะครับก็ในตารางก็จะเข้าที่เลขสี่ เลขห้า เลขศูนย์นะครับ จับคู่เข้าห้าศูนย์นะครับตาราง ห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับส่วนสายเหนื่อยผมหลุดนะครับหลังจากที่มาดีตลอดนะครับแปดเก้าไม่มี เด่นบนเข้าอยู่ยังเด่นบนนี่ยังรอดอยู่นะครับ เออเสียดายหลักร้อยตัวสี่สาม <laughs> นะครับ ตามนี้ครับสี่ไม่มีสามนะครับในตาราง ตารางยังมาอยู่โอเคหลุด โอ้วันนั้นสี่ผมก็เยอะอยู่นะ <laughs> ไม่ได้จับให้เป็นสายเหนื่อยนะก็เลือกแปดเก้า อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ มาตามกันต่อ สูตรสี่ทิศลงให้เรียบร้อยนะฮะก็จะมีสี่คู่ที่ชนก็คือ สี่แปด ห้าแปด เก้าแปด ศูนย์แปดนะครับ เนี่ยมันชนที่แปดนะเจ็ดไม่มีสี่แปด ห้าแปด เก้าแปด ศูนย์แปด ก็มีอยู่สี่ชุดนี้นะครับที่ผมให้ไปเมื่อวานจัดไปก่อนได้ ส่วนตัวที่ไม่ชน แปดมันมีไหมก็มีตัวหน้ามองอ่ะรอบนี้ผมจะเอาแค่ในเลขในเนี้ยนะ อ่ะผมตัดไป เอาไปใส่ในตารางก็แล้วกัน เลขรอบนี้มันจะมีห้าชนสามสูตร สี่ สองสูตรนี่เห็นไหมเออ ก็เด่นสี่ห้า <laughs> เลขในตารางตามนี้เลยครับ มี มีอะไร มีห้าเยอะที่สุดมีสี่นี่ เออมีสี่มีห้านะครับ มี แปด มีเก้ามี หก มี ศูนย์มีหนึ่งครบแล้วนะครับเจ็ดตัวก็คือ จากเลขสี่ทิศเนี่ยสูตรสี่ทิศมันจะมีสี่ห้าชนกันก็ห้ากันชนกันเยอะเนี่ย ก็เลือกให้อยู่เป็นพระเอกแล้วกัน เด่นบนรอบนี้นะครับ ห้าหก แปดหนึ่งครับจับเด่นบนจากตรงนี้ครับ เด่นศุกร์ สี่ห้าหกวันนี้สี่ห้าหกไม่หลุด รอบที่แล้วนะครับวันศุกร์ออกเบิ้ลนะครับศูนย์หนึ่งแปดแปด ศูนย์หนึ่งแปดแปดรอบนี้มันมีศูนย์หนึ่งติดมาด้วย ซ้ำเปล่าซ้ำเปล่า ศูนย์หนึ่งแปดแปดส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อย หก เก้า หนึ่ง นะครับหลักร้อย หก เก้า หนึ่ง แล้วก็ อีกตัวนะครับ เลขห้าครับ หลักร้อยหกเก้าหนึ่งห้าครับ เด่นสองตัวนะครับวันนี้ผมเลือกเด่นไปที่สี่กับห้าซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีสี่กับห้านะครับ วันนี้สี่ ห้าครับ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ น่าจะไม่หลุดนะครับสี่ ห้าน่าจะเดินต่อเนื่องนะ อ่าก็มีชุดเด่นบนห้าเนี่ย และเด่นศุกร์สี่กับห้านะเออวันนี้อาจจะมาครบสี่ ห้า หก วันนี้ระวังรัฐบาลไทยมานะครับ งวดที่แล้วไม่มางวดนี้มาได้ไหม มีเปอร์เซ็นต์ครับ มีเปอร์เซ็นต์ สองตัวเอาตามนี้เลย เอาตามนี้เลยนะครับสี่ห้าสี่หกสี่แปดสี่หนึ่ง <laughs> เออ สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่หนึ่งนี่มาแล้วนะครับสี่ห้าสี่หกสี่แปดนี่สี่หนึ่งห้าหกห้าแปดห้าหนึ่งคงจะไม่เบิ้ลมั้ง ถ้าเบิ้ลไม่ได้เลือกมาต้องขออภัยนะ ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่ง เก้าห้าเก้าหกเก้าแปดเก้าหนึ่งเอาหมดนะ ศูนย์ห้าออกไปแล้วคงจะไม่มาซ้ำ ตัดออก <laughs> ก็จะมีศูนย์แปด นะครับ ศูนย์หนึ่งเอาไหม จะมาไหมจะมาอีกไหมรอบล่าสุดมันมันศุกร์อ่ะศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่งแปดแปดนะ ศูนย์หกดีกว่ากันนะครับมาให้กันที่ศูนย์หกก็แล้วกัน เยอะหน่อยนะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ รอบนี้ผมไม่อยากตัดจากตัวเนี้ย นะคือถ้าใครไม่ไหวเอาชุดเน้นก็ได้เอาชุดที่ผมเน้นให้นะครับ หรือจะเอาแค่สี่ชุดนี้ที่มันเด่น สี่แปดห้าแปดเก้าแปดศูนย์แปด ไม่ ไม่ว่ากันนะครับ สามตัวนะครับผมเจาะไปที่ หนึ่งสี่แปด หกสี่แปด เก้าสี่แปด ห้าสี่หนึ่ง หนึ่งห้าแปดนะครับห้าชุดเออ ส่วนชุดสี่ตัวนะครับผมเจาะไปที่ ห้าหนึ่งสี่แปด ห้าหกสี่แปด ห้าเก้าสี่แปด สี่หกสี่แปดเนี่ยสี่หกรัฐบาลไทยนะครับ เก้าห้าสี่หนึ่งแล้วก็ ห้าหนึ่ง ห้าแปด หรือจะมาสี่หกห้าแปด มีไหม เนี่ยสี่หกห้าแปด <laughs> นี่ สี่หก ห้าแปดได้ไหม <laughs> ประมาณนี้ครับสี่ชุดไปหกชุดนะครับสำหรับชุด สี่ตัวนะครับ วันนี้เอาคืนช่วงเวลาเอาคืนนะครับสี่ห้าชุดเด่นนะครับก็จะมี ตรงเนี้ย สี่แปดห้าแปดเด่นอยู่นะครับ สี่แปด ห้าแปด เก้าแปดศูนย์แปดได้ไหม ศูนย์แปดจะเด่นไหม ชอบปะ สี่แปดห้าแปดเก้าแปด ผมชอบไปที่สี่หก ชอบไปที่ห้าหนึ่ง ชอบสี่หนึ่ง นะครับ เก้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าห้า อ่ะชุดเด่นก็จะเป็น สี่หก สี่แปด สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะ ไม่ได้เลือกมาในสูตรนี้ก็คือ ศูนย์แปดซึ่งศูนย์ห้ามันออกไปแล้วศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เอ่อไม่ได้เลือกมาที่ศูนย์หนึ่งนะครับตัวเดียว เนาะศูนย์หนึ่งตัวเดียวนะนะผมเอามาหมดนะ โอเคนะตามนี้เลือกสี่กับห้าก็แล้วกัน วันนี้น่าจะผ่านนะครับสี่ห้า ชุดสามตัวที่เด่นนะตอนนี้ผมมองไปที่ อืมกลัวรัฐบาลไทยด้วยวันนี้ก็จะเป็นชุดเด่นที่ห้าสี่หนึ่งได้ไหมได้ ผมชอบหนึ่งสี่แปดอ่ะ หกสี่แปด ห้าสี่หนึ่งเนี่ยตัวเนี้ย ชุดเด่นนะครับห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่แปด แล้ว ก็ เก้าสี่แปด เนี่ยประมาณเนี้ยสามชุดหนึ่งสี่แปดเก้าสี่แปดห้าสี่หนึ่งนะครับ ชุดที่เด่นที่สุดเนาะวันนี้ก็เลือก สี่เลือกห้านะครับ สี่กับห้าเด่น แล้วติดแปดกับเก้าน่าจะมีนะครับวันนี้แปด เก้าน่าจะมีนะ สี่ห้าแล้วก็มี วันนี้น่าจะไม่หลุดด้วยผมว่ามีแปดด้วยตัวหนึ่งเนี่ยชน ห้าสี่แปดมีไหมไม่ได้จับด้วยนะแต่หลักร้อยมันเป็นไปได้ไหมพอพอได้อยู่นะ เออมันเด่นเนี่ยมันชนสี่ห้าแล้วก็ชนแปดด้วย จากเออเนี่ยสี่ทิศเนี่ย สูตรเนี่ยมันชนแปดเจ็ดผมไม่มี ห้า ห้าแปดผมเลือกมาเด่นอยู่ ห้าแปดหนึ่งห้าแปด สี่แปด เอาห้าแปดด้วยชุดหนึ่งเด่น หนึ่งห้าแปด นะครับ หกสี่แปดอุ้ยสวยทุกตัว <laughs> สามตัวนะ เนาะห้าชุดเองนะวันนี้ผมผมขอเลือกห้าชุดอ่ะ เออ หกสี่แปด จะมาสี่ห้าแปดล่ะ ห้าสี่แปดล่ะ คือหลักร้อยมันตกที่มันได้อยู่นะถ้าห้าสี่แปดอ่ะ หกสี่แปด หลักร้อยถามว่ามันเด่นอะไร หลักร้อยถ้าล่างอ่ะมันจะเด่นที่ ห้าเก้า เก้า ห้าหนึ่ง ห้าหกพอได้ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งพอได้ สรุปแล้ววันนี้ก็น่าจะเอ่อระวังห้าเก้า ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ถ้าเน้นผมผมเลือกเด่นที่ สี่กับห้าถ้าตัวเดียวนะ รู้สึกว่าจะเลือกห้า นะผมเลือกห้าลองสี่ก็แล้วกัน เน้นห้าลองสี่นะครับ ห้าลองสี่ สามตัวผมอาจจะจับห้าน้อยห้าสี่หนึ่งหนึ่งห้าแปดแต่ว่ามองดูจาก เด่นบนล่างแล้วห้า ห้าเด่น ห้ามีสิทธิ์มาครับ เนาะหนึ่งห้าแปดห้าสี่หนึ่งเก้าสี่แปดหกสี่แปดหนึ่งสี่แปดโอ้สี่แปดผมเยอะจังจะมาไหมเนี่ย <laughs> ห้าเด่นบนล่างเลยไงโอเคนะ รอบที่แล้วสี่แปดเก้าสี่แปดเก้าสี่ผมไม่มาแต่วันนี้ไม่ได้จับเก้าสี่นะ มันก็จะมีที่อืม แปดสี่ เด่นบนห้าหกแปดหนึ่ง โอเคตามนี้ครับผมเลือกมาอุ้ยชุดหนึ่งห้าแปดห้าแปดหนึ่งเดี๋ยวถ้ามันมันรอบนั้นมันเคยจับแบบนี้เข้านะ สี่หกสี่แปด สี่หนึ่งห้าแปดห้าหนึ่งห้าหกอุ้ยสวยสวยรอบนี้ โอเคนะหลักร้อยเน้นอะไรผมชอบ หลักร้อยมันจะเด่นที่ หก มีเก้ามีหนึ่ง ไม่เน้นดีกว่าวันนี้หลักร้อยคือมันกระจายนะครับหลักร้อยอาจจะ เด่นล่างอาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่ มันมีสิทธิ์มาได้คือเก้า หก หนึ่ง อ่าหก เก้า หนึ่ง ห้าก็มีสิทธิ์นิดๆแต่แต่มองที่ เก้ากับหนึ่ง อืม เก้ากับหนึ่ง วันนี้ลุ้นสี่ห้าหกมาครบ สามตัวเลย <laughs> โอเควันนี้นะก็อาจจะจับมาจากตรงนี้ไม่อยากตัดทิ้งนะครับ ก็ถือว่าจับมาเยอะหน่อยตัดแค่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งออก นะครับก็เลือกมาสิบสามชุดแต่ถ้าไอ้ใครจะเอาเลือกที่สี่ตัวนี้มันชน ที่มีแปดนะผมว่าน่าจะเป็นชุดหนึ่ง เก้า แปด ห้า แปด สี่ แปด ศูนย์ แปดเนี่ยผมไม่ได้เน้นมากแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันคือตัวที่ไม่ชอบอาจจะมานะฮะผม โชคดีเนาะก็ลองเปรียบเทียบดู แล้วกันใครชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็เลือกเอาตาถ้าเลือกตามที่ผมเน้น นะถ้าไม่มาก็ต้องขออภัยนะไม่มีใครต้องรู้ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะเราลุ้นกันนะ ว่าจะวิเคราะห์ มาหรือเปล่าสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ ที่สิบเก้าเดือนเก้านะครับ อุ้ยสวยนะสิบเก้าเดือนเก้า หกแปด สิบเก้าเดือนเก้าหรือเก้าจะมาหนึ่งเก้า เนาะก็โชคดีครับผมสวัสดีครับ